ก้อนเป็นกอนเป็นกำมเลยจ้านี่แม่ไ้อพ่อรอนเด็กๆไปอีกทางนะคะงั้นจะไม่ได้เก็บเห็ดจ้าควรนนี่ Tack så mycket. Vi kan plocka sen nästa gång. Den varje år vi plockar och aldrig klipper. Hon plockar här varje år. Alla. Och vi aldrig, aldrig klipper. Men varje år, det är de, de, de olika år. Mm. Vissa år det de, de, de kommer inte så mycket, men vissa år det kommer så här mycket. Det beror på vädret. Mm. <laughs> Eller hur? Kolla. Mm. Oh my god. Jag tror jag är igång så Sådär. Det är bara stora. ดมห่อฮ่าสกัดดมห่อแม่มีอันนี้ให้ลูกๆนะคะทำง้นก็คือแมงไม่กัดพวกเขาเลยอเอาถุงมือให้ลูกนะคะแมงจะได้ไม่กัดมือลูกเดี๋ยวไปพลอกกับเบบี้ค่ะ Ja. Äh, inte komma in här baby. Du kan trampa på dem. Vad hände? Det kliar Jag får klippa fötterna nu baby? när mycket mig bet dig. Gör som du vill. och du är jag har inte skickat att han säger mm -hmm. hey, hey, det två tjugo Hej, alla. Hej, baby. เฮ้ยคเนคนอเล็กซานเดร์ดึกติดัยเกมาฟมาได้แล้วขมามาฟมาได้นดูลอกกระส้วมักซมิเกอ่ะเดินฮิมลอกกาสงรอฮะอือหืปลอกัด

Mm. Oj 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 oj. Oj oj. Är du klar? Ta fram. Inte den där baby. Det ser där. สีสีขาวไม่ชอบเาบิดากหตดบลีบล <wir plein> <en> ีคันตะเรนอะไรบลีักส์ร้อนไบลีคันตะเรนนี่ตะท้าเดนตะเรนื เละเลยพี่น้องเอ้ยเละไปมดเลยคือมืนคักลูกออมมามายิ้ล้นแต่เด่นเอโฟเกลอะเน้ำลายอะเด่นอวินแต่ไม่เห็นแตะเด่นนี่ใหญ่เลย วันนี้พาลูกมานะคะพามาเอิ่นเอาขวนลูกขึ้นเมียเมื่อวานลืมลืมเรียกขวันลูกวิ่งสะระแหน่โอ้โหว้าวโอ้โหอะไรจะเดาคนละ โอ้ยจูระเล็กซอนเดอร์ฮุล่าโอ้โหฮิฮิโอ้ยมายกอดโซว้าวคุณล่าโอ้ยคุณพี่ก็ถ่ายคุณพ่อก็ถ่ายคนลูกเกาะหลังคันนี้คนคันนี้ฟีมาแคนฮวนเยอะเม็นไหม

ด้านสมองแอบนะคะอีแอบจุดเต็มเลยเออ เงี่ยวใส่ยทรงพี่น้องเอ้ยลูกคอยหลานนอยเงี่ยวใส่ยทรงอาชิคุณเลยสดเด็ดพี่เมันอาปลอกะขอล่ะเบบี้ยัดตัวสูดอ่ะขอล่ะ

Akta det. mig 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 Här. Kolla här, baby. Stora det där. Wow, baby. Wow, kom ner där, baby. Kolla här nere. Wow. Wow. Vad Så mycket. Jag är så professional. Så so stila. Den, mm. den, baby. Åh. Oh. กล้องฟันน้ำนมนะคะรกัสนับฟิบาร์เฮาเซนบีโอเกแฮมเบบี้ใหเก็บเลยนะนายโยโอนติดเบบี้เฟนต้า <laughs> คนขานี่คืออันนี้คือไปเก็บมาวันนี้นะสองกิโลเกือบสามขีดนะคะแม่แป้งตัดขาแล้วเอาดินเอาอะไรออกเรียบร้อยแล้วแม่แป้งก็เอาไปชั่งนะคะมันได้สองกิโลสองขีดนะคะนี่คือไปเก็บมาวันนี้นะคะแต่แม่แป้งนับแค่สองกิโลนะคะแล้วนี่คะ่ะแม่แป้งล้างเสร็จแล้วนะคะคือล้างเร็วมากไม่ถึงห้านาทีนี่คือสภาพที่เปียกนี่คือสอกิโลนะคะ อันนี้คือเห็ดที่แม่แป้งเก็บเมื่อวานนะคะแห้งแล้วค่ะคือเบาวิวเลยนี่มันก็จะแห้งเป็นอย่างนี้กลับมาปกติคือแห้งกว่าที่เราไปเก็บมาอีกด้วยซ้ํานะคะคือพวกเรามาตากให้แบบสวยงามแล้วก็ใส่ถุงอย่างนี้ไว้นะคะเ,เก็บความเย็นความชุ่มชื้นเขาไว้นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วใส่ในตู้เย็นคือเขาจะแห้งอย่างนี้เลยนะคะทุกคนทีนี้ใครอยากได้สูตรแม่แป้งแบบหาเห็ดขายอยากได้แบบ ทำความสะอาดเร็วๆแบบไม่ต้องมานั่งปัดแล้วรอวันสองวันกว่าจะเสร็จแล้วลูกค้าก็รอนานมาแล้วเห็ดที่ปัดไปเขาก็ไม่สะอาดแต่ดูเห็ดที่เราเก็บมาแล้วเราก็ล้างแล้วก็เนี่ยตากเขาอ่ะแค่คืนเดียวตากคืนนี้พรุ่งนี้ประมาณประมาณเกือบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วก็เก็บมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นนะคะแล้วก็อันนี้เขาก็จะซับน้ําดีมากด้วยนะคะนี่เห็นไหม ใครอยากได้สูตรนี้ทําไปเลยนะคะลองไม่ต้องไปคิดอะไรแบบเก่าๆนะคะว่าล้างเห็ดไม่ได้ปัดอย่างเดียวไม่ใช่นะคะคนที่เขาบอกอย่างนี้นคือพวกที่จะมารับไปขายเองในร้านค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เรานะคะเราขายตรงให้คนที่เขากินเขาจะชอบมากนี่เห็นไหมสดสวยด้วยะคะ่ะทุกคนเห็นไหมแห้งอย่างนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหม เราซื่อสัตว์ต่อลูกค้านะคะแล้วเ,เราไม่ได้ช่างตอนที่เห็ดเปียกนะคะเราช่างตอนที่เห็ดอะไรนะเขาียกเห็ดแห้งแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่หนึ่งกิโล อันนี้แม่แป้งช่างช่างอะไรเรียบร้อยนะตัดขาตัดอะไรเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ก่อนที่จะล้างแม่แป้งก็ชักมันได้ประมาณ2อกิโลสามคีดแต่แม่แป้งคิดรวมประมาณว่าประมาณว่าพอเอ่เขาเปียกน้ําอะไรด้วยแม่แป้งคิดแค่สามสองกิโลนะเดี๋ยวแม่แป้งก็จะตากเขานะคะแล้วก็จะมาเก็บพุ่งนี้ตอนบ่ายๆนะคะเพราะเขาก็จะมารับมีคนจองหมดแล้วนะคะนี่สามกิโลนี่ใครเชื่อไหมสามกิโลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแม่แป้งขายกิโลละร้อยห้าสิบ เนี่ยแค่4ี่เนี่ยสี่รอ้เองค่ะทุกคน450โครนไม่กี่บาทเท่าไหร่ล่ะคูณเอ่อสามสสตางคนะ์น่ะสามบาทสามสิตางค์คูณเข้าไปแค่ไม่เท่าไหร่เองเนี่ยเห็นหมเต็มเต็มเนี่ยเยอะมากคนที่มารับพุ่งนี้ก็คือลุงที่แกชอบที่แม่แป้งขายให้แกตลอดประจาเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะเดี๋ยวแม่แป้งจะให้ดูวิธีตากนะคะ อันนี้คือเมื่อวานน้ำแป้งออกเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนถุงใหม่ให้เขาแป้งก็เอาผ้าอย่างเงี้ยอ้ยผ้าแม่แป้งเข้ามาเดี๋ยวแม่แป้งเปลี่ยนผ้าใหม่ก็ได้นี่ค่ะแม่แป้งเปลี่ยนเขาก่อนนะแม่แป้งเอาผ้าใหม่ผ้าพวกนี้ไม่ผ้าคนหนูพวกนี้นะคะเป็นผ้าคนหนูสําหรับที่พื่อแม่แป้งไว้ตากเห็ดโดยเฉพาะแล้วก็อ่ใส่กับบลูเบอรี่โดยเฉพาะนะคะไว้รองบลูเบอรี่นะคะก็คือจะเวลาทําความสะอาดเราจะไม่ ไปใส่กับน้ำยาหรือใส่ฟงซับฟอกนะคะเราเราใช้น้ำเปล่านะคะแล้วก็ตากให้แห้งดีๆนะคะนั้นไม่ต้องกลัวสารตกค้างอะไรเลยค่ะเราก็ย้ายเขาดีๆให้เขากองเขาขีกันเนาะพี่น้อง <c oughs> คือว่าโอ้เนี่ยทั้งหมดนี่นะคะนี่ด้วยนะ พี่รัานแฟมที่บอกะคนละ,ค,ละ mm. คุณลุงที่แกมารับนะเนี่ยแกชอบอย่างนี้เลยค่ะแกเอามีเท่าไหร่เอาหมดไปบอกแล้วอยู่ไกลด้วยนะคะอยู่หน้านนู้นทางเอสน้ำบินพุนขับมาเอาไกลมากอืชอบสะดดท mm -hmm.